มีเอิญกินข้าวแล้ว
My overall ranking is one point
อืม ทำอะไรให้กิน
One point three. This season, I guess not rounded, one point one five this season.
Bird nest ด้วยเหรอ
Bird nest.
ของใคร Who is it? ของใครของ you?
Mm.
Who you make for?
Right.
Priya ทำให้ลูก
Here it's ready already.
เหรอ เสียงดังกลางวันโมโจ
Once I get started.
Kai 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 kai.
<laughs> โมโจว้ายเสียง อากาศเปลี่ยนแปลงสวัสดีค่ะอ้าวเบิดแล้ว หมดแล้วเหรอ หมดแล้วโอ้ยโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
Do you mind?
หิวมากมากน่ะ นี่สาวจันของสาวจัน
This is what I
กินข้าวพี่น้องโอ้ยเอาซอซ่า เอาซอซ่าดีกว่าซอซ่า Seven eat order chip
Mm,
ซอซ่า เดี๋ยวจังเอา Still have orange juice เนาะไม่มีหมดเลย
I'll go to the store tomorrow.
อืม Michael asked me, someone need more hours? And I said, yes, seven day for me. <laughs> Seven day for me, and I need to go another shop to do second job, you know.
Mm. I do some wings.
อือฮึอ่า กินข้าวกินข้าวเบิ่งหน้าตาคนกินข้าวตอนเช้า <laughs> ดูผมก่อน <laughs> อ้าวก็ความเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องมากินข้าวกันกินข้าวกันจ้ะกินข้าวสามีทำให้กิน Thank you ป้าปา
You're welcome.
เสียงเอ็กโคกันเบิดนั่นน่ะอืมอยากตำมะฮุง My sticky rice gone. I have to go buy sticky rice. ไม่มีแล้วข้าวเหนียวเบิดถุงแล้วพี่น้องเอ้ยมันไปซื้อข้าวเหนียวก่อนอืมแบบเพิ่งตื่นนอนแหมหมอโจ <laughs> เพิ่งผมตื่นนอนปั่นผมเสร็จไหมเพิ่งตื่น I like it bread. This bread good, Papa sweet. อืม เอาไข่เข้าไปในข้างใน bread ข้างในขนมปัง อืม อย่าไปหรอข้างนอกอ่ะเราจ้องว่า to go outside ไป Oh yeah.
Squirrel.
They play now, you know.
Mm-hmm.
Let's go to play with Mojo. แล้วก็เล่นกระรอก อืม อืม ครับ ครับ อืม เอิ้นลูกมืดๆแล้ว <coughs> เฮ็ดกับข้าว พากันอากาศเปลี่ยนแปลงเสียงคือเอ็กโคกันเบิดทุกคน อืม อร่อยปะปะ อือฮึอร่อย ซอสซ่าอร่อยด้วย อืม เฮ็ดให้นาน่า ทำให้นาน่า อืม ครอบครัว หัวปลา เฮ็ดกับข้าว เราเฮ็ดกับข้าวเอาหนีก่อนโต๊ะ เก้าอี้ เป็น พ่อพ่อ ครัวและรักลูกเมียมาก สามี หลายคนได้จะเห็นฝรั่งเข้าครัว ครอบครัวสาวจันอบอุ่นค่ะ อืม ลูก ทำอาหารแต่เช้า กาแฟเหรอ
Tea.
กินชา แซ่บ อืม ก็มีคอนเทนต์หรอก คอนเทนต์ไม่มี นี่แต่ น้อยครั้งที่สิให้เล่าเข้ามาใน YouTube แล้วบ่อยากเข้า เราจะแอบถ่ายเอา อืม นาน่าเหรอนาน่ายังไม่ออกมา เอ้ย ฮาโมโจแทกบาซัน
Mm.
Good.
Sitting chair?
Mm-hmm.
King chair, huh?
And watching squirrel. โมโจ นั่ง ข้างนอก
You love that seat.
ฝรั่งเฒ่า เฒ่ากันแล้ว <coughs> ห้าสิบสี่แล้ว ห้าสิบสี่ห้าสิบสามห้าสิบสี่แล้วอายุ อืม <coughs> มากินต่อ <coughs> มีไปซื้อมังฮงก่อน มีบ่เนาะมังฮง อืม แซ่บ อืม มา คำสุดท้าย จะเห็นมดโซ่อะ อยู่ไหน ไหน แลนคัก Come this way, this way, come on, come this way มาทางนี้ เออ ไปดูดู <laughs> เล่นแต่กับกระรอก เอาโมโจใช่โมโจ ไหนลูกไหน Where โมโจ where ไหนอะ squirrel ไหน ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ขึ้นทางหลังพังพุ่นน่ะ โอ้ย here here อะไร here up here up here <laughs> อืม เสียงดังเด้อ <laughs> ไปไปไปกระรอกก็มักเล่นกับโมโจ <laughs> พูนน่ะ Over there, up there, up there เห็นบ่เห็นไหม เออไผสิเอาได้ เอาเล่นไม่ได้ <laughs> มันกระรอกก็ได้ไปไป ไปหาตัวใหม่บาย <laughs> บ่เล่นแล้วโมโจ ไปหาอาหารแล้ว สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โมโจว่า